สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกันอีกแล้วที่ช่องธยากรพระเครื่องนะคะสำหรับ อี พี นี้เนี่ยเบียร์ขออนุญาตนำเสนอนี่เลยนะคะเป็นเหรียญจำปีจิ๋วอีกหนึ่งรุ่นของวัดจุฬามณีที่น่าเช่าน่าห้อยน่าบูชามากๆนะคะนั่นก็คือเหรียญจำปีจิ๋วปีหกห้านะคะของวัดจุฬามณีจังหวัดสมุทรสงครามนั่นเองนะคะซึ่งเหรียญรุ่นนี้เนี่ยนะคะสร้างขึ้นในงานฉลองอายุวัฒนมงคลหกสิบห้าปีของหลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีนั่นเองนะคะอ่าในหนึ่งเหรียญเนี่ยก็จะมีแผ่นยันแผ่นคาถาแบบนี้ให้ทุกเหรียญนะคะแล้วก็รับประกันแท้ตลอดชีพด้วยเนาะเดี๋ยวขออนุญาตซูมรายละเอียดของเหรียญให้พี่ๆทุกท่านได้ชมกันแบบชัดๆนะคะว่าเหรียญรุ่นนี้เนี่ยสวยขนาดไหนนะคะ เนาะแล้วก็ไปชมกันเลยนะคะรายละเอียดของเหรียญเนี่ยนะคะเป็นเหรียญขนาดเล็กนะคะใหญ่ขึ้นมากว่าจำปีจิ๋วรุ่นก่อนๆแค่นิดเดียวนะคะแต่ว่าสำหรับเบียร์เนี่ยเบียร์ก็ยังเรียกได้ว่าเล็กอยู่นะคะเหมาะมากสำหรับผู้หญิงหรือว่าเด็กเล็กเนี่ยสามารถเอาไปเลี่ยมห้อยได้เลยหรือว่าใครอยากจะไปเลี่ยมทองเนี่ยเบียร์รับประกันได้เลยว่าไม่เปลืองทองแน่นอนนะคะเหรียญรุ่นนี้เนี่ยมีรายละเอียดรอบเหรียญแบบสวยงามมากแม้กระทั่งห่วงก็ยังลง detail แบบลวดลายนะคะสวยงามจริงๆนะคะแล้วก็เหรียญเนี่ยมีขนาดเล็กใช่ไหมคะทุกคนแต่ว่าเขายังสามารถลงรายละเอียดในองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณได้คมชัดทุกส่วนไม่ว่าจะเป็นบริเวณเศียรนะคะหัวไหล่เสื้อผ้าเครื่องแต่งกายของท่านเนี่ยคือคมชัดทุกส่วนจริงๆนะคะอ่านี่เลยนะสวยมากเห็นไหมคะ คมชัดนะคะแล้วพี่ๆทุกท่านทุกท่านนะคะถ้าได้ชมชมองค์จริงเนี่ยก็จะพูดคำเดียวกันกับเดียเลยว่าโอ้โหสวยมากนะคะ อ่าประมาณนี้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะไปชมด้านหลังกันนะคะต่อไปเดี๋ยวเบียร์จะพลิกด้านหลังให้พี่ๆทุกท่านได้ชมกันนะคะ ด้านหน้าก็ประมาณนี้นะคะ ไปดูด้านหลังกันนะคะสำหรับใครที่ชอบลุ้นเลขเนี่ยเบียร์แนะนำนะคะเหรียญรุ่นนี้มีให้พี่ๆทุกท่านได้ลุ้นกันนะคะเพราะว่าเนื้อทองแดงนะคะรุ่นนี้นะคะเหรียญรุ่นนี้เนี่ยเขาได้ทำการรันหมายเลขนะคะแล้วก็ด้านบนเนี่ยก็จะเป็นเขียนไว้ว่าลาภผลพูนทวีเนาะแล้วก็มีต่อโค้ดนะคะแล้วก็มียันของ ดวงตาปู่ท้าวเวสสุวรรณนั่นเองนะคะประมาณนี้เลยเนาะก็สำหรับคลิปนี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะไปแล้วบ๊ายบายค่ะ